ไม่มีกาวยังไงก็ดูด
ดูดใช่ไหม ดีที่มันอยู่ข้างนอกนะ
ไดกินดูด บางตัวนี่จื้อเลยเดินมือแค่เฉี่ยวไป
อันตราย นี่เขาเรียกอะไรนะครับตัวนี้
ตัวนี้แผงวงจรชุดควบคุม
ตัวนี้เหมือนกัน
ดูตัวนี้แพง
ใช่ไหม
ตัวนี้แพง
แอร์แต่ตัวนี่3-4 หมื่นนะแต่ก่อน
ใช่
BTU หนึ่งนี่3 บาท เดี๋ยวนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
แล้วแต่ยี่ห้อค่ะ ถ้าเป็นแบรนด์พวกมิซูไดกินพวกเนี้ย ก็แพง มิซู อย่าง18,000นี่ก็อยู่ประมาณ32,000
ใช่
ถ้าเป็นไดกินก็จะอยู่ประมาณ29,000ถึง30,000แล้วแต่ร้านจะขาย
อืม
ที่นี่จ้ะ
5 ปีไม่ได้ล้างเลย นะครับที่ตัวข้างในไม่ได้ล้าง อืม